ไปกินข้าวไป อันนี้ไปแล้วนำแล้วนำริ้วแล้วริ้ว ไปเลยที่เดิมที่เดิม ไปเลยไปเลยที่เดิมที่เดิม ไปเลยลูกไปเลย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 โอ้ดีดดีดดีด ดีดดีดดีดมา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 เลยมาเลยกินข้าวไปไปไป เอาลูกมาตามมา ตามมาตามมาตามมา ไปลูกไปนู่นนู่นป่าอ้อยที่เดิมเราไปกินในนี้ไม่ได้เนาะ ไปไปไป เอามามามาเอามา ไปแล้วครับขจีครับขจีขจีลาเลยครับจูดีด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 โอ้โหนี่ครับราชินีป่าอ้อยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห speed speed โอ้โหโอ้โหไล่นกครับโอ้โห เฮ้ยหนูไปกินข้าวเหรอหนูจะไล่นกเหรอลูก มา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 อันนี้เลยอันนี้เลยจุ๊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  หานกหาหนูกินนะลูกเฮ้ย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 โอ้โหดีดดีดโอ้โหกระจีดีดโอ้โหไปแล้วโอ้ speed ไปแล้วโอ้ ปูน ปูนเอามาเร็ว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 ปูนจูดจูด เอาใช้ชีวิตมีความสุขนะกระจีเนาะ อ่านู่นคือราชินีทุ่งหญ้าป่าอ้อยครับมา มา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 นี่เลย มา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 แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วอาจารย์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 ดูจูบ อาจารย์อันนี้มันนี่มาเล่นกันมาเล่นกันนี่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 อันนี้นี่โอ้โหไปแล้วดีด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 โอ้โหดูดูตูดออกกำลังกาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่มาเล่นนี่ อันนี้นี่นี่ข้าจีอ่ะนี่เล่นเก็บไม้กัน อันนี้หนูไปเก็บอันนี้นะนี่หนูเก็บนี่นะ เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาเก็บไปพ่อ เอาเอาไม่เก็บเอาเอาจ้าเอาจ้าเอาจ้า เราอยู่มีความสุขผมก็มีความสุขตามน้องนะครับ หากระจีอ่ะกระจีไป อ่ะอ่ะ สุดลูกหูลูกตาป่าอ้อย กระจี อ่ะฟิวเอาเก็บมาเก็บมา เก็บมาให้พ่อดิ ฮึบชึบ อ่ะมามาเดี๋ยวพ่อทำข้าวให้กินเนาะเดี๋ยวพ่อไปทำงานต่อละ